นะคะ ออกมาให้ด้วยความรู้สึกดีๆ หลังจากนั้นนะลืมไปเลยว่าเรานะคะ ต้องมาโฟกัสเรื่องภาชนะ แต่ มันเป็นเรื่องเดียวกัน การที่คุณออกมาให้ แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องการขายจริงๆ แล้วคุณขาย คุณขายแบบไม่ขายหลังจากนั้น คุณจะได้ นะคะ ตอนที่จิตของคุณมันมีความสุขหรือจิตคุณเบาสบาย คุณจะได้ออเดอร์มหาศาล ไม่รู้มาจากไหน ไม่ต้องไปหาต้นต้นทางมัน รู้ว่ายังไงคุณได้แน่นอน เพราะคุณมีพลังงานการให้การแบ่งปัน พลังงานการให้การแบ่งปันก็คือพลังงานเงิน จำไว้ เงินมันจะเข้าหาคนที่มีคุณค่า คนที่มีพลังงานการให้ พลังงานการแบ่งปัน พลังงานการบริสุทธิ์ แต่ถ้าคุณยิ่งอยากได้เงินเงินจะไม่ให้ เขารู้ว่าคุณขาดแคลน ยิ่งขอยิ่งวิงวอน เอายอดมาให้หน่อยได้ไหม แล้วดันฉันขึ้นไปเป็น dealer ซี อี โอ ได้ไหม เดี๋ยวมาช่วยขาย ยิ่งคุณขอร้อง คุณวิงวอนคุณไม่ใช่ตัวจริง แล้วคุณจะทำแบบนี้ไปได้สักกี่น้ำ คุณไปตัดราคา เปิด rate ยี่สิบ ไปตีซี้กับแม่ทีม เปิด rate ยี่สิบ แต่ไปเอา rate พัน ไปทำแบบนี้มันไม่ใช่ หรือคุณนะคะ รัก นะคะ ชอบทีมงานต่างสายงาน แล้วคุณก็ไม่สนใจแม่ทีม เวลาคุณไปเอาของ คุณก็ไปทำนะคะ วงกวงการใต้ดินอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นะคะ สร้างฐานทัพใต้ดินไปเอาของจากทีมงานคนอื่นมา แล้วคุณก็ทำแบบนี้ แม่ทีมคุณจะรู้นะ เพราะว่าคุณเป็นทีมงานเขา แล้วเวลาที่คุณเอาของมาโพสต์นู่นนี่นั่น คุณเอามาจากใคร คุณขายมาหนึ่งปี แล้วของคุณไม่เคยสั่งเลย สั่งไปแค่สองกล่อง แล้วคุณก็โพสต์เอาโพสต์เอา แล้วคุณมาอยู่ทีมงานเขาอ่ะ คุณเอาของมาจากใคร เพราะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจเอาใครอ่ะ ก็อย่าเป็นคนสองหัวนะคะ จะเอาหัวคนไหนนะคะ เออ หัวก็คือแม่ทีมคุณอ่ะ มันมีได้แค่แม่เดียวนะคะ การบริหารจัดการอย่าทำให้คนอื่น สับสนหรืออย่าไปเสี้ยมให้คนอื่นเขาทะเลาะกันนะคะ พี่ถิงเป็นคนหนึ่งนะ เป็นคนที่ไม่แย่งทีมงานใคร เป็นคนที่ไม่ ให้เกียรติกับแม่ทีมทุกคนนะคะ แต่การที่คุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณไปแก้ปัญหาเอง ถ้าพี่จุถิงเจอในสิ่งที่ไม่ใช่ เจอแม่ทีมแบบว่าไม่สนับสนุนไม่ช่วยไม่อะไรเลยทุกอย่างอะไรเงี้ย พี่ถิงก็นั่งคิดนะคะ พี่ถิงก็ต้องหาทางนะคะ การหาทางพี่ถิงพี่ถิงจะไปให้ได้ดีกว่าแม่ทีมพี่ถิงให้ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยพี่ถิงก็ไม่เคยมีปัญหาในสิ่งพวกนี้มาก่อน พี่ถิงไม่รู้ว่าใครมีอะไรในบ้าน แต่พี่ถิงชัดเจนตั้งแต่พี่ถิงเลือกสั่งซื้อสินค้าก็ชัดเจนกับคนที่ขาย แล้วเวลาพี่ถิงสื่อสาร พี่ถิงไม่รู้หรอก นะคะ ว่าขายยังไงเหรียญไง พี่ถิงก็ถามทั้งๆที่ไม่รู้ และพี่ถิงก็สื่อสารตรงนะคะ ตรงประเด็นตรงเป้า แล้วก็ทำอะไรแบบว่าชัดเจนนะคะ ไม่มีอะไรในกอไผ่จำไว้นะ ไปต่อกับเป้าหมายนะ หนทางมาเองนะคะ ก่อนไปขอความช่วยเหลือใครช่วยเหลือตัวเองเยอะๆก่อนนะคะ และคนที่สนับสนุนคุณก็คือแม่ทีมคุณ นะคะ ผู้บริหาร เจ้าของแบรนด์รวมทั้งลูกค้าและก็ทีมงานคุณ ซึ่งคุณจะต้องไปดูแลเอาใจใส่เขา ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าอะไรคุณหรอก นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเข้ามาเขาไปเห็นคุณค่าของเจ้าของแบรนด์เขาไปเห็นคุณค่าของสินค้าซื้อมาขายไปแล้วเขาต้องใช้เงินเนาะไปดิ้นรนหาเงินตัวเองมาเติม แล้วเขาก็เห็นว่าเราไปอยู่ข้างบนลอยโอนยอดโอนอะไร คุณไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นจำไว้นะเขาก็ต้องมีหน้าที่มีปัญญาในการก้าวผ่านจุดของเขาเหมือนกัน ไม่มีใครมาขายแทนใครนะคะ ไม่มีใครมาช่วยใครขาย ไม่มีใครได้ดีนะคะ ถ้าตัวเองอ่ะ ต้องได้ดีด้วยตัวของตัวเองและจุดที่ตัวเองอยู่นะจำไว้นะคะ ไป มองผ่านนะคะก้าวให้ผ่านความรู้สึกแย่ๆไปมีจิตละเอียดดีๆ ไปบอกรักแม่ทีมคุณก็ได้โทรไปหาแม่ทีมเว้ย